ซึ่งหากศาลอุทธรณ์ภาคสี่ทำคำพิพากษาเสร็จแล้วจะส่งสำนวนคดีพร้อมคำพิพากษามาที่ศาลมุกดาหาร แล้วศาลมุกดาหารจะมีหมายแจ้งให้จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนายประกันจำเลยที่หนึ่งและนายและทนายจำเลยทั้งสองทราบนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ต่อไป
ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้นะครับต้องขออนุญาตอัปเดตคดีน้องชมพู่นะครับยาวๆเลย นับถอยหลังห้าสิบเอ็ดวัน นะครับอ่านคำพิพากษาในศาลอุทธรณ์นะครับผมต้องขออนุญาตนำเสียงของ นำภาพและเสียงของทาง แม่น้องชมพู่แล้วก็ทางป้าแตนนะครับผมมา ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่าเออทางทั้งสองฝ่ายเนี่ยฝ่ายโจทก์ร่วมแล้วก็ฝ่ายจำเลยเขามีการพูดว่ายังไงบ้าง นะครับทุกท่านก็อย่าไปอคตินะครับโอ้ยเกลียดคนนี้ไม่อยากฟังเกลียดคนนั้นไม่อยากฟัง เราต้องมีใจเป็นกลางนะครับผมปล่อยวางได้แล้วนะครับผมผ่านมาห้าปีกว่าแล้ว อย่างผมผมยังปล่อยวางเลยนะครับเรื่องใครจะทะเลาะกันใครจะเกลียดกัน ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะครับ เรามุ่งที่คดีว่าเออคดีจะออกมายังไงนะครับเออส่วนที่เขาทะเลาะกัน แค่ฟังนะครับผมหมายความว่าเราจะเอาใจลงไปเล่นนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบ นะครับก็ มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับทั้งสองฝ่ายจะแฮปปี้หรือเปล่านะครับผมมันเร็วเกินคาดนะเท่าที่ลองฟังดูตอนแรกก็คิดว่าโน่นแหละปลายปีหรือต้นปีหน้า อืมอ่ะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปฟังทาง แม่น้องชมพู่ก่อนแล้วกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยป้าแตนนะครับผม
มีเสียงผู้ชายจอดรถเก๋งแล้วเสียงผู้ชายเรียก มาส่งหนังสือนะครับไอ้เราก็ตายแล้วบอกจอนแก้แค้นกูแน่ๆพี่บีสวัสดีค่ะ รีบวิ่งลงมากลัวไอ้ดิ้งมาเห็นนึกว่าหมายศาลหมายฟ้องอ่ะกลัวหมายฟ้อง <laughs> รีบวิ่งลงมาดูกลัวลูกตื่นก่อนกลัวลูกมาเห็นหนังสือก่อนทีนี้ก็เลยหยิบมาอ้าวทำไมมันบางอย่างเงี้ยทำไมเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก็เลยหยิบมาดูเออเป็นเรื่องดีคดีน้องชมพู่คืบหน้าแล้วนะคะกำหนดวันนัดอ่านคำพิพากษาศาลศาลอุทธรณ์คดีน้องชมพู่อ่ะ มีกำหนดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีน้องชมพู่แล้วค่ะเป็นวันที่สิบสามสิงหาหกแปดนี้นะคะ อืมใช่ไหมแซน วันที่สิบสามสิงหาปีหกแปดนี้นะคะ เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อหวยดี บ้าหวยไปแล้ว <laughs> พี่อุสา นะนั่นแหละค่ะเป็นข่าวดีมากๆก่อนนี้แม่สาคุยกับท่านอัยการไว้ว่า เออปีนี้สักปลายปีจะได้ไหมสักปลายปีน่าจะได้ฟังไหมท่านก็บอกว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้นะ ประมาณว่าน่าจะสักปลายปีน่าจะไม่ได้นะ ปลายปีนี้น่าจะไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหวังแล้วกันกลัวผิดหวังท่านก็ว่าอย่างนี้เราก็เลยแบบเออรอไปลุ้นปีหน้าคิดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้นะ ท่านก็บอกต้นปีหน้า ก็ไม่น่าจะได้อะนะมันคดีเนี้ยมันมันเยอะ มันยากอ่ะเป็นคดียากเป็นคดีที่โยง โยงเป็น เหมือนจิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์ห้าร้อยตัวเนี่ยเหมือนจิ๊กซอว์ห้าร้อยตัวจริงๆคดีนี้นะคะนะทีเนี้ย มันก็จะทำให้คนที่คือการที่จะทำให้บุคคลที่สามเข้าใจตรงกันกับบุคคลที่หนึ่งอ่ะมันจะยากนะคะทีเนี้ย ท่านก็เลยให้เหตุผลว่าอาจจะช้าสักหน่อยอันนี้แม่สาคุยส่วนตัวกับท่านอัยการที่ทำคดีนะคะท่านก็คิดว่าน่าจะช้าสักหน่อยอะไรเราก็เลยทำใจรอทีเนี้ยพอหนังสือมาแล้วแบบเย้ มาแต่เช้าเลยเมื่อเช้า มาตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะคะ หนังสือมาตั้งแต่เจ็ดโมงเลยเราก็แบบเอ๊ะรีบวิ่งลงมากลัวว่าลูกจะไม่เห็นหมายฟ้องนึกว่าไอ้จอนมันเอาคืนแล้วพี่โอเล่ <laughs> แม่แจ๊ดสวัสดีค่ะนึกว่าบักจอนแก้แค้นนะเออ ที่ไหนได้เหนือความคาดหมายนะคะ มาไว ใช่ รอรอรอวันที่สิบสามสิงหาเก้าโมงนะคะ ก็ มิถุนากรกฎาสิงหาเหลืออีกห้าสิบสองวันแม่สานับแล้ว <laughs> ไม่ถึงสองเดือนเหลืออีกห้าสิบสองวันนะคะนับจากวันนี้ไป วันที่ห้าสิบสามก็วันอ่านพอดีเลย นะ ค่ะพี่จิติมา ก็ตอนจับนะคะตอนจับเอ่อเดือนมิถุนาตอนจับก็เป็นเดือนมิถุนาปีหกสี่มาอ่านเดือนธันวาหกหกนะคะ จับมิถุนาหกสี่แต่ว่าขั้นตอนแรกอะมันก็เหมือนกับว่า ขั้นตอนแรกที่เริ่มคดีก็เหมือนกับเอ่อการที่เราประสบอุบัติเหตุแล้วเราเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ถ้าประสบอุบัติเหตุแล้วเข้าโรงพยาบาลก็จะต้องผ่านห้องฉุกเฉินผ่านห้องนั่นห้องนี่กว่าจะได้ไปอยู่ที่ห้องพักฟื้นใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเยอะวุ่นวายไปหน่อยนะมันก็จะวุ่นวายสักหน่อยตอนที่นั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ไปดูคลิปแม่ยานแม่ยานบอกมีคนฝันนะ แม่ยานบอกว่ามีคนฝันฝันว่าตายตายแล้วทีนี้ฟื้นคืนมาก็เลยไม่กล้านอนอีกเลยกลัวไม่กลัวไม่ได้กลับมา มีคนฝันว่าตายแล้วฟื้น <laughs> ดีนะพี่โอเล่ที่น้องไม่ฝันเพราะว่าน้องนอนดึกไงก็เลยไม่ได้ฝันแต่ละวันนี่นอนน้อยเดียว นอนสี่ห้าชั่วโมง <laughs> พี่นวพันธ์สวัสดีค่ะพี่อังตาอุดสวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็อันนี้จะเป็นหนังสือของ ของโจทย์ร่วมที่หนึ่งกับโจทย์ร่วมที่สองนะคะจะเป็นของแม่สากับของพ่อไอ้ดิ้งนะ เพิ่งมาหนังสือเพิ่งมาวันนี้เดี๋ยวไปแบ่งให้นะคะเดี๋ยวไปแบ่งให้ไปฝากไว้บ้านป้าถอนให้เอาฝากให้ด้วยนะคะถ้าเขามาซื้อของอะไรก็จะฝากให้ไว้ก็คนละใบ แม่สาจะเป็นคนที่ติดต่อทนายเออยังไม่ส่งให้พี่ทนายเลยยังไม่ส่งให้ทนายแซมเลย ใช่ฝั่งเราก็คือ อุทธรณ์จาก ข้อหาประมาทใช่ไหมเขียดอุทธรณ์จากข้อหาประมาทให้กลับมายืนที่สองแปดแปดแล้วก็อุทธรณ์จาก จำเลยที่สอง ที่ตก ข้อหาอำพรางใช่ไหมคะใช่ไหมเขียดแม่จำจำผิดจำพลาดขออภัยนะคะ จำเลยที่สองที่เขาตกเก้าอี้อ่ะอุทธรณ์ให้มานั่งที่เดิมนะคะอันนี้คือโจทก์อุทธรณ์นะคะโจทก์อุทธรณ์ให้จำเลยกลับมานั่งที่เก้าอี้สองแปดแปดแล้วก็อุทธรณ์ให้จำเลยที่สองกลับมานั่งที่เดิม นะนี่แหละค่ะ ก็รอลุ้นกันนะ จำเลยเขาอุทธรณ์ว่าเขาไม่ทำความผิด จำเลยเขาอุทธรณ์ว่าเขาไม่ทำความผิดแต่เราอ่ะโจทก์อุทธรณ์ว่า ให้ จำเลยที่หนึ่งกลับมานั่งสองแปดแปดเหมือนเดิมให้จำเลยที่สองกลับมาเป็น จำเลยเหมือนเดิม นะคะที่เขาหลุดไปที่เขาหลุดไปก็ให้กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าโจทก์มั่นใจว่ามันเป็นคดีเจตนาค่ะไม่ใช่คดีประมาท นั่นแหละค่ะก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง เสียสวนส้มยังอยู่นะ <laughs> เสียสวนส้มยังอยู่ แหม ว่าแม่สาไม่รักสวนส้มแล้วนะถึงจะไม่รักสวนส้มมาถึงเจ๊จะไม่รักสวนส้มต่อให้เจ๊ไม่รักสวนส้มเจ๊ก็ไม่รักไอ้หมูหรอกหมูยังไงให้ปากเหมือนหมาพี่ยุใครจะไปรัก ต่อให้ไม่มีใครไม่มีชายเหลือเลยในโลกนี้ก็ไม่เอาไอ้หมูหรอกยอมฆ่าตัวตุยจะดีกว่า <laughs> ยอมตุย เป็นผู้ชายยังไงที่ไม่มีใครสนใจเลยนะเป็นผู้ชายที่ไม่มีเสน่ห์เลย พี่คนนากลางสวัสดีค่ะใช่ไหมคะ ผู้ชายอะไรพูดไม่หยุด พี่เนเน่อืม ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมค่ะพี่ <laughs> เซนทำไมเป็นคนปั่นอย่างนี้
เมื่อวานเมื่อวานก็มี เอ่อคนส่งคลิปมาให้นะส่งคลิปมาให้ <laughs> เออส่งคลิปมาให้ เป็น เกี่ยวกับการวันวันไอ้ นัดอ่านอุทธรณ์ใช่ไหมคะคดี คดีใหญ่ลุงคดีใหญ่ลุงที่ลุงเจออยู่ ก็ไอ้ ป้าก็แจ้งกับทนายไปว่ามันมีคลิปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทนายท่านก็บอกว่า ก็ ไม่เป็นไรก็คือเราก็คือรออยู่แล้วเราก็คือรอฟังอยู่แล้วทนายบอกว่าแต่ทางจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อถ้าหากว่ามันมีวันที่ระบุมาอะไรประมาณเนี้ยอย่างในคลิปเนี่ยนะจริงๆทางศาลท่านก็จะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรส่งมาให้กับทาง ถ้าเพิ่นเสร็จเพิ่นอะไรแล้วเนี่ยเพิ่นเรียบร้อยเอกสารเนี่ยมันก็ส่งมาให้ทางจำเลย อ่า ทั้งสองฝั่งด้วยแหละทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ เป็นนายประกันด้วยแล้วก็ทนายด้วยอะไรอยู่แล้วนะคะทุกคนทนายกับหนังสือที่เป็นทางการ ให้ชัดเจน นะก็ ว่ากันตามนั้นทุกคนว่ากันตามนั้นนะคะแล้วก็ รอรอ นี่ก็ทนายท่านก็บอกมาว่า เอ่อ อ่าซึ่งหากศาลอุทธรณ์ภาคสี่ทำคำพิพากษาเสร็จแล้วจะส่งสำนวนคดีพร้อมคำพิพากษามาที่ศาลมุกดาหารแล้วศาลมุกดาหารจะมีหมายแจ้งให้จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนายประกันจำเลยที่หนึ่งและนายและทนายจำเลยทั้งสองทราบนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ต่อไป ท่านบอกแบบนี้นะคะแล้วก็แต่เรายังไม่รับจดหมายนะแล้วก็ ทนายก็ยังไม่รับเหมือนกัน ก็คงแต่ก็ รอ ความชัดเจนนะรอหนังสือรออะไรให้มันเรียบร้อยทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ เฝ้ารอฟัง ใจจดใจจ่อ ให้กำลังใจกับลุงกับป้านะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ สำหรับ <laughs> หลายคนก็ส่งคลิปมาให้ดูนะเป็นคำพูดคำจา เป็นคำพูดคำจาที่ เออเขาเรียกว่าอะไร ก็ตามตามตาม นิสัยเขาแหละตามนั่นเขาแหละทุกคนก็ว่ากันไปว่ากันไปไม่ก็ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ก็คือเราก็ทุกคนก็คือรอวันที่แบบ จะฟังอยู่แล้วนะจะฟังอยู่แล้วเราจะไม่พูดอะไรมากมายหรอกก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมก็คือถึงเวลาเราก็ไปไปไปฟัง เอ่อ เพื่อนอ่านเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนท่านก็ ก็รอตรงนู้นอย่างเดียวดีกว่าส่วนคำพูดในโซเชียลหรือในอะไรพวกเนี้ย ยังก็ปล่อยนางไปเถอะ <laughs> อยากพูดอะไรก็ให้พูดไปดีกว่านะเดี๋ยวพูดไปดีกว่า ก็สำหรับวันนี้นะวันนี้ก็ ดำนานะดำนาไป ส่วนเรื่องราวพวกนี้เรื่องราว ของ ทาง ศาลท่านนะก็คงจะเป็นไปตามครรลองคองธรรมเป็นไปตามกฎระเบียบแหละนะกฎระเบียบ เราดูแล้วก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ลุง แล้วก็ ป้ามาตลอดนะคะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ตรงนี้นะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรอเหมือนกันแหละนะแต่เพื่อความชัดเจนก็ให้มีหนังสือมีอะไรแจ้งมาให้เรียบร้อย เอ่อเราก็ แบบวันมันจะได้เป๊ะๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะ ก็เขา ส่วนคนที่ออกมา เอ่อ พูดก่อนก็ไม่รู้ใครเหมือนกันนะแต่ว่า ก็คงจะรู้ก่อนอะไรหรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ของลุงของป้าแล้วก็ของทีมทนายก็คงต้องรอหนังสือ เพิ่นส่งมา ให้เห็นชัดเจน ก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะนะเราเราก็ทำงานของเราตามปกติไปแหละถึงวันก็คงจะรู้กันเอง แล้วก็เราก็ดำนากันต่อไป ภารกิจเราต้องดำนาทุกคนก็มีของลุง นะ ก็น่าจะร้อยกว่าเหมือนกันแล้วก็ของแม่ยุพินแม่ยุพินนี่ก็คงจะร้อยกว่าเหมือนกัน